สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผม เป็นงานเสร็จสิ้นสวยงามเรียบร้อยแล้วกับรถ Harley Street Glide นะฮะสำหรับคันนี้นะครับเป็นการ detailing แล้วก็เป็นการเคลือบแก้วในโปร 8,888 บาท จะบอกว่าขอบคุณท่านเจ้าของรถมากท่านเป็นผู้โชคดีมากครับที่ได้รถใหม่กลับไปนะฮะก่อนหน้านี้หลายใครหลายๆคนจะเห็นนะครับว่ารถสภาพคันนี้นะมีรอยจากการใช้งานมาทั้งคัน เราทำการเตรียมผิวใหม่นะครับให้เรียบร้อยเลยสวยงาม จากสีเดิมนะ ไม่ทำสีใหม่นะครับ อันนี้คือสีเดิมนะครับ ออกมาได้อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือสีเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับทำการเตรียมผิวและเคลือบแก้วใน step เริ่มต้นของทางเรา ด้วยราคา 8,888 บาทนะครับ อันนี้โปรโมชั่นเพียงเดือน 8 เท่านั้น ใครที่ดู คลิปนี้อยู่ก็อาจจะไม่ทันโปรนี้แล้วนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่มีโปรนี้ให้ท่านอีกแล้วนะครับ โปรนี้ขอบคุณท่านเจ้าของรถทุกๆท่านด้วยที่ให้ความสนใจกันเข้ามานะฮะสำหรับคันนี้นะครับต่อไปนะครับ ไปที่ไหนก็มีแต่คนเหลียวแน่นอนสำหรับใครที่สนใจการเคลือบแก้วรถหรือการ detailing รถนะครับ อย่างนี้ติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้วันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยลาไปก่อนสวัสดีครับ